สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับกลับมาพบกับศาสตร์สาระดีด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเช่นเคยนะครับกลับมาพบกันทุกวันอังคารนะครับเวลา 11 นาฬิกาโดยประมาณนะครับวันนี้เช่นกันนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าช่วงฤดูฝนนะครับประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยมีอาการเจ็บป่วยกันเยอะนะครับประเด็นวันนี้ที่เราจะพูดถึงกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องเสริมสุขภาพห่างไกลโรคช่วงฤดูฝนนะครับตามภูมิปัญญาไทยนะครับวิทยากรที่อยู่ข้างผมวันนี้นะครับแพทย์แผนไทยประยุกต์ดุจยิหวา จันทรคีรีนะครับหรือคุณหมอดิวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ครับคุณหมอดิวนะครับก็เป็นแพทย์แผนไทยปฏิบัติการนะครับที่ศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเขตสุขภาพที่ 4 จังหวัดนนทบุรีนะครับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับคุณหมอครับพูดถึงเรื่องฤดูฝนนะครับ
ค่ะพี่เอก
ผมก็มีอาการเลยตอนนี้นะครับ
<laughs>
<laughs> รู้สึกว่าคันคอนะครับตื่นมาฟึดฟัดฟึดฟัดนะครับอันนี้เกี่ยวข้องกันเนาะ
ค่ะ อืมค่ะ ใช่ค่ะด้วยความที่ปกติแล้วในช่วงฤดูฝนเนี้ยค่ะเกิดจากในเรื่องของสภาพอากาศที่ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอากาศชื้นแฉะหรือว่าบางทีด้วยความที่สภาพอากาศมันชื้นแฉะเหล่านี้ค่ะ
อืม อืม อืม
ส่งผลต่อระบบภายในร่างกายของเราอะค่ะได้ด้วย
อืมอันนี้ต้องบอกว่ามันสอดคล้องกันนะครับเอาละครับและในมุมมองของแพทย์แผนไทย
ใช่ ค่ะ
นะครับฤดูฝนเนี่ยจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกาย โดยตรงอย่างไรบ้างครับ
ในช่วงฤดูฝนเนี้ยค่ะส่งผลต่อระบบร่างกายของเราค่ะอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบทางเดินอาหารอย่างเช่นในเรื่องของอาการพวกท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดค่ะ
อืม อืม ครับ
หรืออาจจะเกิดจากการปนเปื้อนของเชื้อโรคอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะปนจากน้ำหรืออาหารซึ่งก่อให้เกิดอาการพวกท้องเสียอาหารเป็นพิษก็ได้
อืม ครับ
หรืออาจจะเป็นในเรื่องของระบบทางเดินหายใจด้วยความที่สภาพอากาศอะค่ะค่อนข้างเย็นหรือว่าชื้นทำให้มีอาการพวกไข้ไอเจ็บคอเหมือนที่พี่เอ็กซ์อะค่ะบอกตอนแรกเลย
อืม อ๋อต้องบอกว่าอาการนี้ต้องบอกว่าเป็นอาการโรคที่คนส่วนใหญ่เป็นกันเลยฤดูฝนที่ไรมากันเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะพี่เอก
โดยเฉพาะคนภูมิแพ้อย่างผมนะครับจะแบบมีอาการตามมาทุกปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาแล้วเราต้องถามนิดนึงว่าอย่างแผนไทยเนี่ยเราให้ความสำคัญกับธาตุเจ้าเรือนในร่างกาย
ค่ะ
นะครับแล้วในฤดูฝนเนี่ยสัมพันธ์กับธาตุเจ้าเรือนอย่างไร
อืม
และมีผลต่อสมดุลของร่างกายตรงนี้ยังไงบ้างครับคุณหมอ
อ่า ต้องอธิบายในเรื่องของตามทฤษฎีทางการแพทย์แผนไทยนะคะในช่วงฤดูฝนค่ะทางแผนไทยของเราค่ะจะเรียกว่าช่วงวสันตฤดูค่ะ
ครับ อืม
วสันตฤดูนี้ค่ะก็จะเป็นช่วงในเรื่องของวาตสมุฏฐานกำเริบหรือว่าช่วงธาตุลมของเราค่ะกำเริบนั่นเอง
อืม อืม
ซึ่งด้วยความที่ในเรื่องของตัวฤดูฝนนะคะทำให้ธาตุลมกำเริบอาการหลักๆเลยในเรื่องของธาตุลมก็คือการไหลเวียนของเลือดลมไม่สะดวก
อื
อาจจะมีในเรื่องของอาการพวกท้องอืดอย่างที่บอกในเบื้องต้นค่ะท้องอืดแน่นจุกเสียดหรือว่าอาหารไม่ย่อยอะไรพวกเนี้ยค่ะซึ่งอาการเหล่านี้ค่ะกระทบต่อธาตุลมในร่างกายของเราหรืออาจจะเป็นในเรื่องของอาการปวดเมื่อยตามข้ออันนี้ก็ช่วยอันนี้ก็เป็นส่งผลได้เหมือนกันค่ะ
ม ครับ ครับ อืม อืมต้องแบบโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ
ใช่ค่ะ
การปวดเมื่อยตามข้อนี่สัมพันธ์กันเลยตรงนี้เอาละครับแล้วโดยเฉพาะคนที่เกิดธาตุเจ้าเรือนอะไรนะครับที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยในช่วงฤดูฝนตรงนี้
ใช่ ค่ะ ตามทฤษฎีทางการแพทย์แผนไทยนะคะในช่วงเดือนที่กระทบในเรื่องของธาตุลมค่ะจะอยู่ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนค่ะ
ครับ ครับ อืม อืม
ซึ่งในช่วงเดือนนี้ค่ะจะเป็นช่วงที่วาตสมุฏฐานนะคะหรือว่าเป็นธาตุเจ้าเรือนของเรานั่นเองค่ะในช่วงนี้
อืม เป็นธาตุลมใช่ไหมครับโอ้ต้อง
ใช่ค่ะธาตุลมเหมือนกันอืม
ต้องบอกว่าธาตุลมตรงนี้คนที่เกิดเดือนเมษาถึงมิถุนายนที่เป็นธาตุลมตรงเนี้ย
ค่ะ ใช่
เขาต้องเฝ้าระวังตัวเองยังไงถ้าอยู่ในช่วงฤดูฝนตรงนี้ครับ
ค่ะ อาจจะต้องเฝ้าระวังอย่างเช่นยิ่งถ้าในเรื่องของสภาพอากาศอะค่ะที่มันค่อนข้างเย็นชื้น
อืม
ซึ่งทำให้มีอาการในเรื่องของไข้หวัดไอเจ็บคอค่ะ
อืม ครับ
อาจจะส่งผลในเรื่องของระบบทางเดินหายใจรวมไปถึงในเรื่องของอาการภูมิแพ้ร่วมด้วยก็ได้
อืม อืม
หรือว่าในเรื่องของระบบทางเดินอาหารเช่นเดียวกันค่ะเหมือนด้วยความที่เราอะค่ะธาตุของเราเป็นธาตุลมอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
แล้วก็ไปเจอธาตุลมจากสภาพอากาศอีกก็ทำในเรื่องของระบบทางเดินอาหารของเราค่ะแปรปรวนเกิดการไม่สมดุลมีอาการท้องอืดแน่นจุกเสียด
อืม อืม อ
หรือว่าตามกล้ามเนื้อก็จะเป็นในเรื่องของอาการปวดเมื่อยค่ะหรือว่าวิงเวียนศีรษะร่วมด้วยได้
ืม ครับ โอ้โฮอันนี้ก็ถือว่าคนธาตุลมก็ต้องระวังแหละเนาะในช่วงฤดูฝนก็เขาเป็นลมอยู่แล้ว
ค่ะใช่ ใช่
มีลมมากระทบมีฝนมากระทบตรงนี้ก็อาจจะมาเพิ่ม
ค่ะ ไปเพิ่มแล้วก็เสียสมดุลมากกว่าเดิมได้ค่ะ
โอ้ต้องเข้าต้องระวังตรงนี้เป็นพิเศษเอาละครับเราเข้ามาเรื่องสมุนไพรดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
หรืออาหารที่คุณหมออยากจะแนะนำเนาะว่า
ค่ะ
ในช่วงฤดูฝนตรงเนี้ย คนที่เป็นธาตุลมอยู่แล้วตรงนี้ที่ต้องเฝ้าระวังหรือว่าคนทั่วไปที่เกิดธาตุอื่นอย่างผมเนี่ยธาตุดินอย่างเงี้ยนะครับเราจะต้องดูแลสุขภาพยังไงเมื่อเราเจ็บป่วยในช่วงฤดูฝนตรงนี้ครับ
ค่ะ ในช่วงฤดูฝนนะคะถ้าในเรื่องของทางแผนไทยค่ะเราก็จะแนะนำในเรื่องของการเลือกสมุนไพรหรือว่าการรับประทานอาหารค่ะที่มีฤทธิ์ร้อนหรือว่าสุขุมเผ็ดร้อนก็คือไม่ให้มันร้อนมากจนเกินไป
อืม อืม
อาจจะแนะนำอย่างเช่นในเรื่องของพวกสมุนไพรตามพื้นบ้านของเราค่ะในเรื่องของขิง
อ๋อ ครับอืม
ข่าขมิ้นอะไรพวกเนี้ยค่ะที่ช่วยในเรื่องของการขับลมกระจายลมแล้วก็ช่วยในเรื่องของแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ดี
อ๋อถ้ามีอาการท้องอืดท้องเฟ้ออะไรอย่างงี้ก็ใช้วิธีตรงนี้นะครับทานขิงเข้าไป
ใช่ ค่ะ ใช่
การทานขิงนี่ทานเป็นเมนูอาหารอะไรอย่างงี้ได้ไหมครับ
ได้เหมือนกันค่ะอาจจะเป็นในเรื่องของต้มข่าไก่หรือว่าต้มขมิ้นต้มขิงอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ต้มยำได้ไหมผมชอบมากเลย
อาใช่ค่ะต้มยำก็ได้แกงส้มแกงเลียงอะไรพวกเนี้ยค่ะก็ได้เหมือนกันใช่ค่ะ
อืม โอ้ทานได้หมดเลย อ๋ออันนี้ก็ถือว่าถ้าเรามีอาการตื่นมาเรามีอาการอย่างคุณหมอบอกท้องอืดท้องเฟ้ออะไรอย่างงี้ก็ทานอาหารตรงนี้ได้
ค่ะ ทานได้
แต่ถ้าทานแล้วยังไม่ดีขึ้นยาสมุนไพรอะไรที่คุณหมออยากจะแนะนำครับว่าให้เขาทานช่วยในการขับลมตรงนี้
ถ้าในเรื่องของกลุ่มยาตำรับยาสมุนไพรของทางแผนไทยนะคะเราก็จะมีการแนะนำเป็นอย่างเช่นในเรื่องของยามันทธาตุค่ะ
ครับ อืม
มันทธาตุแคปซูลอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อขับลมแน่นจุกเสียดร่วมด้วยได้
อืม
หรือถ้าในเรื่องของอาการพวกกรดไหลย้อนร่วมด้วย
ครับอืม
อาจจะแนะนำเป็นตัวยาชื่อว่าประสาทเจตพังคีค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน
เหรอครับก็หาซื้อไม่ได้ก็ไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลได้คลินิกแผนไทย
ใช่ ค่ะใช่ค่ะใช่
ครับแล้วอย่างเมื่อกี้เราพูดถึงอาการในเบื้องต้นเนาะ
ค่ะ
ที่เราคุยกัน
ค่ะ
อาจจะมีไข้หวัดมีท้องเสียปวดข้อพวกนี้แหละครับอาการที่แบบเป็นโรคฮิตเลยที่อยู่ในช่วงฤดูฝนตรงเนี้ยอย่างเช่นไข้หวัดเนี่ยเจอแน่ผมก็เพิ่งหายไป
ค่ะ ค่ะ
ตรงเนี้ยในกรณีถ้าเราเป็นไข้หวัดตรงเนี้ยคุณหมอเป็นไข้หวัดทั่วไปแล้วกันตรงเนี้ยเนาะเราจะให้เขาดูแลสุขภาพยังไงหรือต้องทานอะไร
ค่ะ ถ้าในเรื่องของการเลือกรับประทานยาถ้าเราจะแนะนำเป็นพวกกลุ่มยาตำรับค่ะ
ครับ
อาจจะแนะนำยาชื่อว่าจันทลีลา
อืม
ตัวยานี้ค่ะจะมีช่วยในเรื่องของการลดไข้หรือว่าช่วยในเรื่องของไข้เปลี่ยนฤดูค่ะ
อืม ครับผม
ซึ่งบรรเทาอาการในเรื่องของไข้หวัดร่วมด้วยได้หรือว่าถ้ามีอาการพวกไอเจ็บคอร่วมด้วยเราก็จะแนะนำตัวฮิตเลยก็ฟ้าทะลายโจรค่ะร่วมด้วยได้เหมือน
ครับ อืม อืมต้องดูว่าอาการที่เราเป็นเป็นลักษณะยังไงตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างจันทลีลากับฟ้าทะลายโจรตรงเนี้ย ถือว่าเป็นยาบัญชียาหลักไหม
ใช่ค่ะขึ้นในตรงกับบัญชียาหลักโดยตรงเลย
อันนี้ถือว่าทานได้ปลอดภัยเลย
จริงๆทานได้ปลอดภัยค่ะแต่ว่าก็มีข้อระมัดระวังในเรื่องของการรับประทานยาค่ะอย่างพวกในเรื่องของพวกกลุ่มยาลดไข้หรือว่ากลุ่มฟ้าทะลายโจรเราจะแนะนำไม่ให้ทานเกินติดต่อกัน5-7วัน
นะครับ ครับ อืม ครับ
เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นพวกกลุ่มยาเย็นค่ะอาจจะส่งผลทำให้ในเรื่องของการไหลเวียนเลือดเกิดการหนืดแล้วก็มีอาการชา
อืม
แขนชามืออะไรพวกเนี้ยค่ะหรือว่าปลายเท้าร่วมด้วย
โดยส่วนตัวผมนะครับทานยาพวกนี้ทั้งจันทลีลาทั้งฟ้าทะลายโจรเนี่ย
ค่ะ
3วันอาการจะดีขึ้นละ
ค่ะ
ถ้าเราหายภายใน3วันไม่เกิน5วันตรงเนี้ยเราหยุดยาได้เลยไหมครับ
สามารถหยุดยาได้ค่ะถ้าอาการทุเลาลงแล้วหรือว่าดีขึ้นแล้วค่ะ
อันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมครับระวังนะว่าอย่าทานจนแบบว่าโอ้โหเกิน5วันอะไรอย่างเงี้ยต้องเฝ้าระวังมันมีผลกระทบเหมือนกัน
อาใช่ ใช่
การทานยาสมุนไพรก็มีผลกระทบ
ใช่
ต้องทานให้ถูกวิธีถ้าไม่ทราบก็ปรึกษาคุณหมอแผนไทยอย่างคุณหมอดิวตรงนี้
ใช่ ได้ค่ะได้เลย
ได้เลยนะครับตรงนี้อ่ะอาการอีกอาการหนึ่งที่เราพูดถึงว่าในกรณีผู้สูงอายุเนาะที่มีอาการเจ็บป่วยบ่อยตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องอาการปวดข้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพบเจอเลยยิ่งหน้าฝนหน้าหนาวตรงนี้
ค่ะ
เราเจอบ่อยเลยทางออกของอาการตรงนี้ครับสำหรับผู้สูงอายุเนาะที่จะมีอาการตรงนี้เราแนะนำเขาอย่างไงในการดูแลสุขภาพครับ
ค่ะ ในเรื่องของการดูแลเกี่ยวกับพวกกลุ่มอาการพวกปวดเมื่อยค่ะนอกจากในเรื่องของการรับประทานยาเราอาจจะแนะนำในเรื่องของการนวดแล้วก็ประคบค่ะสมุนไพรเพิ่มเติม
อืม
ด้วยการหัตถการเนี้ยค่ะมันจะช่วยในเรื่องของการกระจายเลือดลมร่วมด้วยได้แล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนเลือดโลหิตค่ะรวมถึงไปช่วยในเรื่องของอาการปวดเมื่อยบรรเทาอาการพวกปวดตามข้อได้
อืม ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นถ้าตามแคปซูลหรือว่าการรับประทานยาจริงๆก็จะแนะนำเป็นพวกกลุ่มยาสหัสธารา
อื
อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการขับลมในเส้นบรรเทาอาการปวดเมื่อยร่วมด้วยได้
ม ครับทานยาควบคู่ไปด้วยได้ตรงนี้นะครับก็อาการก็จะบรรเทาขึ้น
ได้ ค่ะ
บางคนครับคุณหมอผมถามเป็นความรู้นิดนึงว่า
ได้ค่ะ
ช่วงเนี้ยอากาศหนาวๆเย็นๆฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเขาไป
ค่ะ
อบสมุนไพร
ค่ะ
นะเข้าอบซาวน่าอย่างเงี้ยครับอบสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยผมพูดถูกไหม
ค่ะ ค่ะเรียกได้ค่ะอบสมุนไพรได้
ได้เรียกได้ใช่ไหมตรงเนี้ยอบสมุนไพรตรงเนี้ยคือว่าเป็นวิธีการที่ถูกต้องไหมครับตรงนี้แล้วมันมีข้อจำกัดยังไงไหมว่าถ้าจะต้องไปอบสมุนไพรในช่วงฤดูฝน
จริงๆในเรื่องของการอบสมุนไพรค่ะก็ช่วยบรรเทาในเรื่องของการขับลมกระจายลมแล้วก็การกระตุ้นการไหลเวียนเลือดได้ค่ะจริงๆก็ช่วยในเรื่องของทั้งระบบกล้ามเนื้อในเรื่องของอาการปวดเมื่อยก็ได้หรือว่าในเรื่องของระบบทางเดินหายใจก็ได้เช่นเดียวกันค่ะในเรื่องของพวกภูมิแพ้คัดจมูกน้ำมูกไหลแต่ว่าก็ต้องมีข้อระมัดระวังในกลุ่มบางทีผู้สูงอายุค่ะจะมีความดันค่อนข้างสูงเราก็จะแนะนำว่าหลีกเลี่ยงในเรื่องของผู้ป่วยที่มีความดันสูงเกิน140
ครับ อืม อ๋อ
90อะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็อาจจะต้องระมัดระวังหรือว่าผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวหรือว่าโรคติดเชื้อเฉียบพลันอะไรพวกเนี้ยค่ะก็ต้องหลีกเลี่ยงในเรื่องของการอบสมุนไพรค่ะรวมถึงในเรื่องของไข้สูงได้
อืมอ่ะ อันนี้ถ้าจะอบเนี่ยเราถ้าเราไม่มีความรู้จริงเรามาอบตามคลินิกแผนไทย
ค่ะ
หรือโรงพยาบาลอย่างศูนย์การแพทย์แผนไทยอย่างนี้เรามีให้บริการไหมครับ
ค่ะ ของทางเราก็มีให้บริการค่ะก่อนที่จะเข้ารับบริการทุกครั้งค่ะเราจะต้องพบคุณหมอก่อนเพื่อจะมีการดู
อืม
vital sign ตรวจร่างกายก่อนที่จะเข้ารับหัตถการอบสมุนไพรค่ะ
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกอย่างหนึ่งนะครับที่ใช้ในการดูแลสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
จากกรณีการปวดข้อปวดอะไรอย่างเงี้ยเนาะในช่วงฤดูหนาวอะไรอย่างเงี้ยครับคุณหมอครับและอีกอาการหนึ่งที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนเป็นกันเยอะเลย โดยเฉพาะคนในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย
ค่ะ
ผมก็เป็น
ค่ะ
อาการภูมิแพ้
อาค่ะ
มาทีไรเนี่ยฝนมาเนี่ยจะฟึดฟัดฟึดฟัดอะไรอย่างเงี้ยละตรงเนี้ยทางออกตรงเนี้ยครับคุณหมออยากจะแนะนำยังไง
อืม ค่ะ ในเรื่องของการเกี่ยวกับในเรื่องของพวกอาการพวกหวัดคัดจมูกภูมิแพ้ค่ะเราก็จะมีตัวยาสมุนไพรเช่นเดียวกันค่ะเป็นพวกกลุ่มยาตำรับอย่างเช่นตัวยาปราบชมพูทวีปค่ะตัวนี้สรรพคุณเด่นเลยก็คือช่วยในเรื่องของพวกกลุ่มอาการพวกภูมิแพ้คัดจมูกน้ำมูกไหลไอจามอะไรพวกเนี้ยค่ะช่วยได้เหมือนกัน
อืม อืม อ๋อถ้าเป็นอาการอย่างนี้ก็ช่วยได้
ใช่
บางคนเขาจะไปใช้วิธีแบบว่าส
อาไดุ
มยาได้ไหม
ได้เหมือนกันค่ะใช่ค่ะการสุ่มยาก็จะเป็นการใช้พวกสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมระเหยค่ะ
ได้เหมือนกัน ครับ
ซึ่งเราก็จะสูดดมตัวสมุนไพรตัวเนี้ยค่ะเพื่อจะได้ช่วยบรรเทาอาการในเรื่องของทางเดินหายใจคัดจมูกภูมิแพ้อะไรพวกเนี้ยค่ะได้
อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งหรือจะทานเป็นยาปราบชมพูทวีป
ใช่ ได้ หรือว่าจะอบสมุนไพรก็ได้เช่นเดียวกัน
อบสมุนไพรก็ได้อีกอย่างปราบชมพูทวีปนี่เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปไหม
ใช่ จริงๆจะมีขายตามในเรื่องของร้านยาแผนไทยค่ะแต่ว่าจริงๆเราจะแนะนำให้ไปพบคุณหมอแผนไทยหรือว่าหมอแผนไทยประยุกต์เพื่อดูอาการก่อนค่ะเพราะบางทีในเรื่องของตัวปราบชมพูทวีปเขาจะมีข้อแนะนำหรือว่าหลีกเลี่ยงในเรื่องของช่วงที่มีไข้ตัวร้อนก็จะไม่แนะนำให้ทาน
อืม อืม ครับ อืม อืม ต้องวินิจฉัยก่อนนะครับวินิจฉัยโดยคุณหมอแผนไทยจะต้องซักอาการกันก่อนแหละ
ใช่ค่ะ ใช่
ว่าสมควรทานกี่โดส
อาใช่ค่ะทานเท่าไร
ทานเท่าไหร่ ให้เหมาะกับอาการที่เราเป็นอยู่ณขณะนี้
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับโอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นยาตัวหนึ่งแหละที่ช่วยเกี่ยวกับอาการภูมิแพ้ได้แต่อยากจะให้คนไข้เนี่ยไปพบคุณหมอคุณหมอแผนไทยคุณหมอแผนไทยประยุกต์เนี่ยวิเคราะห์ตรงนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝากไว้นะครับใครที่มีอาการภูมิแพ้เหมือนผมอย่างเงี้ยนะครับก็ไปหาคุณหมอแผนไทยได้เลย
ค่ะ
นะครับเอาละครับเราทราบแล้วนะครับว่าในช่วงฤดูฝนตรงนี้ใครที่มีอาการเจ็บป่วยยังไงอย่างเช่นเป็นไข้ไอเจ็บคอนะครับมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อหรือไม่เป็นอาการปวดข้อปวดเข่านะครับเป็นหวัดภูมิแพ้อย่างเงี้ยต้องดูแลสุขภาพรักษาตัวเองอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอีกต้องบอกอีกปัจจัยหนึ่งแล้วกันในช่วงฤดูฝนเนี่ยตอนนี้ฤดูฝนเนี่ยสิ่งที่ตามมาตอนนี้
ได้
ในช่วงต่างจังหวัดแล้วกันนะครับจะมีเห็ดขึ้นเยอะมากเลยคุณหมอและตอนนี้ประชาชนหลายหลายคนเนี่ยรับประทานเห็ดพิษกันเยอะมากนะครับประเด็นที่เราอยากจะ
ค่ะพี่เอก อาค่ะ ค่ะ
ต่อจากนี้ช่วงฤดูฝนตรงนี้เราอยากจะแนะนำว่าการรับประทานเห็ดที่ถูกวิธีตามภูมิปัญญาไทยตรงนี้คุณหมอแนะนำอย่างไรครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเรามีภูมิปัญญาพื้นบ้านค่ะสมัยก่อนค่ะ
ครับ
เราจะมีการรับประทานเห็ดแต่ว่าเราจะใช้ย่านางค่ะเอาใบย่านางค่ะมาคั้นมาเป็นน้ำแล้วก็ผสมในเห็ดค่ะ
อืม ครับผม
ด้วยตัวที่ตัวฤทธิ์ของตัวยาย่านางอะค่ะมันจะมีฤทธิ์เย็นที่มันจะช่วยในเรื่องของการล้างพิษซึ่งในส่วนเนี้ยค่ะใบย่านางที่เราคั้นออกมาผสมกับในเห็ดอะค่ะมันจะช่วยลดความเป็นพิษในเห็ดได้ซึ่งเราจะเห็นได้ในเรื่องของพวกแกงเห็ดที่เราเห็นตามท้องตืลาดอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม ครับ อ ม ที่เขาใส่ย่านางแล้วก็กินเป็นเหมือนกับแบบล้างพิษไปด้วย
ใช่ ค่ะ อาใช่
ตรงนี้แต่ปัจจุบันเนี้ยต้องบอกว่าเห็ดเยอะมากเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่เอก
ขึ้นมาเยอะมากเลยแต่ต้องบอกว่ามีทั้งสีสวยสีสันงดงามมากเลยตรงเนี้ย
อา อืม
เอาเป็นว่าแนะนำในเบื้องต้นคุณหมอการที่เราจะรับประทานเห็ดที่ถูกวิธีและเลี่ยงเห็ดพิษตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอแนะนำทานให้ทานอย่างไรครับ
จริงๆในเรื่องของการเลือกเห็ดอย่างแรกค่ะเราอาจจะต้องดูในเรื่องของสีสันก่อนถ้าเราเห็นว่าเห็ดที่มันสีสันหรือว่าสีฉูดฉาดเกินไปอันนี้หลีกเลี่ยงเลยเพราะว่าด้วยปกติตามท้องตลาดที่เราเห็นทั่วไปอาจจะเป็นในเรื่องของเห็ดสีขาวสีน้ำตาลอะไรพวกเนี้ยค่ะทั่วไปหรืออาจจะเป็นตรงที่ถ้าเป็นตรงโคนเห็ดอะค่ะเราจะมีเห็นเป็นวงแหวนหรือว่าเป็นถุงหุ้มอะค่ะตรงก้านอันนี้ก็ถือว่าเป็นเห็ดพิษเหมือนกันใช่
ครับ อืม อืม ครับ อา ครับ อืม ครับ อืม ให้วิเคราะห์ก่อนเลย
ค่ะ
ว่าอันเนี้ยคือเห็ดพิษ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีสีสันสวยงามที่คุณหมอบอกและมีวงแหวนอยู่ที่รอบฐานด้วยตรงนี้
ใช่ รอบรอบเห็ดใช่ค่ะ
อันนี้แหละคือเห็ดพิษไม่สมควรมารับประทานอย่างยิ่ง
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับทำลายได้ทำลายเลย
<chuckles> ใช่ค่ะ
นะครับไม่ควรทาน
ค่ะ
และเห็ดยังไงครับที่เหมาะที่จะทานเราจะต้องดูยังไง
จริงๆถ้าแนะนำจริงๆแนะนำเป็นเห็ดตามท้องตลาดทั่วไปค่ะที่เราเจอดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยอะค่ะเป็นเห็ดที่เราคุ้นเคยเห็นเห็นกันคุ้นอยู่แล้วค่ะ
ครับ อืม ครับ เห็ดฟางเห็ดหูหนูเห็ดเผาะเห็
ใช่ ค่ะ เห็ดเข็มทองเห็ดนางฟ้า
ดนางฟ้าโอ้มันก็เยอะแยะเนาะ
อะไรได้หมดเลยใช่ค่ะที่ทานได้
และมีประโยชน์ด้วยเห็ดพวกนี้
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเห็ดอะค่ะมีประโยชน์มากด้วยความที่มันมีคุณค่าทางอาหารค่อนข้างสูงไม่ว่าจะเป็นโปรตีนสูงไขมันต่ำแคลอรีต่ำค่ะจริงจริงๆอะค่ะมันช่วยในเรื่องของกลุ่มอาการนี้ได้ใช่
ครับ อืม อืม ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าทานตามท้องตลาดเถอะที่เราคุ้นชินกันและทานเป็นประจำ
ดีกว่า ค่ะ ค่ะ
จะปลอดภัยสุด
ใช่ค่ะ
อ่ะและอีกในกรณีหนึ่งถ้ากรณีประชาชนเผลอไปทานเห็ดพิษ
ค่ะ
นะครับอย่างแรกเลยเรามีภูมิปัญญาการแพทย์พื้นบ้านหรือภูมิปัญญาแผนไทยเนี่ยแนะนำอย่างไรว่าถ้าเราเผลอไปทานเรามีการถอนพิษตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ จริงๆ ถ้าเราเผลอรับประทานไปจริงๆ แล้วค่ะ เราจะแนะนำในเรื่องของการเรียกว่าการขับพิษหรือว่าถอนพิษออกมาอาจจะเป็นการระบายหรือว่าเป็นการทำให้อาเจียนออกมาอาจจะถ้าเป็นพวกกลุ่มยาระบายก็อย่างเช่นในเรื่องของพวกยาดำ
อืม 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 ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นพวกกลุ่มน้ำมะขามเปียกอะไรพวกเนี้ยค่ะเอามาทานเพื่อช่วยในเรื่องของการระบายแล้วก็ช่วยให้อาเจียนออกมา
อืม ครับ
ร่วมด้วยก็ได้
บางคนเขาบอกให้ใช้ไข่ขาวอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อันนี้
อันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของทำให้รู้สึกว่าอาเจียนออกมาได้ค่ะใช่
อ๋อแค่เหมือนว่าแค่ให้อาเจียนออกมาแต่คือว่าถ้าเราทำวิธีอย่างที่คุณหมอบอกอะไรเงี้ยถ้ามีและหาได้และมีคนรู้จริงๆ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยทำได้
ทำได้
คือทำให้ว่าเพื่อที่ว่าให้ถอนพิษออกมาก่อนก่อนที่จะพาเขาไปส่งโรงพยาบาล
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือว่าเป็นการปฐมพยาบาลในเบื้องต้น
ในเบื้องต้น
โดยการใช้ภูมิปัญญาไทยเนาะท้องถิ่นอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ที่ใช้ดูแลตรงนี้
ใช่ค่ะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่คุณหมอก็อยากจะแนะนำนะว่าให้รับประทานเห็ดตามท้องตลาด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เราคุ้นชินกันมากกว่า
ใช่ค่ะดีกว่า
และหลีกเลี่ยงเห็ดพิษทั้งหมด
หลีกเลี่ยงเลยดีที่สุด
ที่มีในลักษณะที่บอกมาดีที่สุดเอาละครับคุณหมอครับช่วงสุดท้ายของรายการคุณหมออยากจะแนะนำอะไรประชาชนครับเชิญเลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ฝากในเรื่องของการดูแลสุขภาพในช่วงฤดูฝนนี้ด้วยนะคะก็ด้วยความที่อากาศอะค่ะค่อนข้างแปรปรวนชื้นแฉะอะไรพวกนี้อะค่ะก็ฝากในเรื่องของการดูแลตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะคะทั้งในเรื่องของการเลือกรับประทานอาหารการใช้สมุนไพรหรือว่ารวมไปถึงในเรื่องของการดำเนินชีวิตในเรื่องของการเลือก
ครับ อืม
เราอาจจะต้องเลือกในเรื่องของอาหารที่ปรุงสุกสดแล้วก็ร้อนค่ะแล้วก็สะอาดด้วยหรือรวมไปถึงในเรื่องของการออกกำลังกายอาจจะออกกำลังกายเบาๆเพื่อช่วยในเรื่องของการเพิ่มความร้อนในร่างกายหรือว่าอุณหภูมิในร่างกายค่ะให้คงที่หรืออาจจะไปถึงในเรื่องของการนอนพักผ่อนให้เพียงพอซึ่งถ้าเรามีการดูแลในส่วนเนี้ยค่ะเราจะทำให้ร่างกายของเราค่ะแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ทำให้เราอะค่ะ
อืม
พ้นต่อในเรื่องของพวกอาการโรคอะไรพวกนี้ได้
อืม ปราศจากโรคแข็งแรงนะครับตามศาสตร์ภูมิปัญญาไทยในช่วงฤดูฝนนะครับตามหัวข้อที่เรานำเสนอวันนี้
ใช่ ค่ะ
นะครับวันนี้นะครับผมกับคุณหมอดิวนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
กลับมาพบกับศาสตร์สาระดีนะครับเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกทุกวันอังคารเวลา 11 นาฬิกานะครับกับรายการ Seed Channel ครับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ